I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings.
ฮัลโหลทุกคนวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกที่ UQ ซึ่งเหมือนจะสายแล้วเพราะว่าตอนนี้9:42 แล้วคลาสเริ่ม 10 โมงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบวิ่งเพื่อดูว่าจะทันไหมนะคะ ก็คือโชคดีมากที่เคยมาดูตึกแล้วว่าเรียนตึกไหนนะคะ เราก็เลยใช้เวลาแค่1 นาทีเดินจากตรงที่ป้ายรถเมล์มาตรงนี้ วิชาแรกของวันนี้เป็นวิชา Gender and Global Politics ซึ่งเป็นวิชา elective เราก็เลยไม่ได้เรียนกับเพื่อน แต่ว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เรียนด้วยกัน
And ask better questions. So again, to do well in this course, watch the lectures, do your readings, take notes.
เนื่องจากว่าเป็นคลาสแรก week นี้ก็เลยปล่อยเร็วกว่าปกตินะ เสร็จแล้วเราก็เลยไปเดินหาของกินกัน ตอนแรกก็หาที่นั่งกันอยู่สักพักเลย แต่สุดท้ายก็จบที่ The Great Court กินเสร็จก็หันไปอ้าวเฮ้ย ใครหน้าคุ้นๆ โอเคทุกคนก็หลังจากที่ตอนเช้าเรียนจบไปวิชา Gender and Global Politics เราก็จะได้มาเจอกับเพื่อนแล้ว
กลับมาอีกแล้ว
วันนี้เรียนอีกวิชาหนึ่งก็คืออะไรนะ Political Development of Resistance.
อืม
Yep.
Dynamic of Development and Resistance.
สภาพง่วงนะคะ
Technology whizzes are trying really hard, but giving you talked about transparency, and that's absolutely important in democratic governance. So bringing
ตกใจออกมาคือมืดแล้วทุกคน รีวิวค่ะออกมาฟ้ามืด
ออกมาฟ้ามืดแล้ว
และไม่ทราบอะไรเลยถึงแม้จะเข้าเรียน
เข้าเรียนทั้งคาบแต่ไม่ทราบอะไรเลย
คือแล้วเขาก็เปลี่ยนสไลด์แบบปุ๊บปั๊บมากแล้วก็
แล้วเขาไม่ยอมให้สไลด์ที่อันใหม่
เออเขาให้สไลด์อันเก่า แล้วเขาก็เปลี่ยนสไลด์ไปมาแบบสองสามสไลด์สลับไปมาแล้วก็งงว่า
แล้วเขาก็ข้ามไปข้ามมาด้วยเรียนหลังขึ้นไปหน้ากลับไปหน้าขึ้นไปหลัง
เอ้า เออแบบ งงยิ่งกว่าอยู่จุฬาอีก <laughs> อยากร้องไห้
ไม่ได้
ตายตายแน่
ตายแน่
Thank you.